เล่นหมากรุกกันครับ แทงเบี้ย โคนขึ้นไป ม้าไป ปูสามเบี้ยเลย กินตัด กินอีก ถ้าเบี้ยกินจะแทง ใช้ม้ากิน ไล่ม้า ขุนขึ้นไป กันไม่ให้เรือลง เขาหลบขุน กิน ไล่เม็ด ถอยก็เสียจังหวะนะฮะ ยอมเสียเม็ด ไม่กิน ไม่กินม้าไป เบี้ยเขาขาดอยู่ เรือผูก ม้าตัวล่างเราขาดนะ เอาเรือมาผูกไว้ก่อน กิน ยอมเสียม้า กิน เสียม้าแลกสองเบี้ย กิน เรือเขาลอยอยู่นะฮะ ถอยขุนถอยโคนกินม้าไม่ได้ เรือขาด เรือเขาลอยอยู่ โผ กิน กิน กินเลย เขาเอาโคนกินไม่ได้นะฮะ โคนกินม้าหนี ก็ต้องเอาเรือกิน เรือกินเขาจะเสียโคน ถ้าเขากินโคนก็จะเสียม้าอีก เขาต้องเลือกกินเบี้ยหงาย โคนขึ้นไปกันไม่ให้โคนเขาลงมา โอ้ยังลงมา จับม้าก่อน เอาขุนมาผูก เรือตามไปอีกลำ จะกินม้าฟรี แทงไล่ เรือ โคนขึ้นไป เจ้าโคนไปแทงไล่เรืออีก เขาหลบขุนแทงไล่เรือ เขาต้องไปทางขวานะฮะแลกเรือออกลำ ไม่ยอมแลก ไม่ยอมแลกโคนก็ไป เขาไม่ยอมแลกเรือกับเรือเขาเลยต้อง เอาเรือแลกกับโคน ลุก เขาจะกินเรือเรา ลุก ลุกเข้าไปอีก ตามลุก ลุก คนเขาอยู่จุดอับแล้วนะครับ ถ้าเอาโคนเข้าไปผูกเรือได้นี่ก็ ลุกจน อ้าวโคนเข้ามาผูกเรือแล้ว ต้องหลบตาลุก หมดตาลุกแล้ว ครับก็จนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ